You and it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me.
ไอ้เหี้ยยัดข่าวมันใช้ซิกเอ้ยมันใช้ VS ขาวเว้ย ยัดหน้าตายยัดหน้าตายยัดหน้าตาย ไอ้เหี้ยตัวโกงตายแล้ว
โอ้ไอ้สัตว์ไม่เรียกก็เสีย
ยันหน้าตายยันหน้าตาย
ฝากข้างหลังด้วยนะครับ
เคลียร์ผีเพื่อนด้วยเคลียร์ผีเพื่อนด้วย
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ขวาเข้าขวาเข้า
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เฮ้ยหลังบ้านบนบ้าน
หลัง market มาแล้วหลัง market มา
แม่งปาระเบิดแล้วกระตุกเลยว่ะ
ผมความโกง
สปีดโดนคนเดียวเลยเนี่ย
เอาไงดีวะกระตุกกว่าเชี่ยมันระเบิดที
มึงถอยมาก่อนมึงถอยมาก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเยอะเสร็จแล้ว
ตรงไหน
ขวามาระวัง
ในอูตัวนึงในอูตัวนึง
ฝากด้วยนะ
เล่น AW บนนี้แล้ว
แม่งร้อง
ไอ้บอสในอูตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าบอลไม่กินใจปืนแล้วยิงอ่ะ
อุ้ย
หลัง market สองนะ หลัง market สองหรือสามตัวเนี่ย
แตกหนึ่ง
รับเราอ่ะ
ขวาแตกหนึ่งนะ
ตรงไหนเนี่ยบอกเลยไม่เป็นแอดบอสอ่ะแล้วตัดหนีบเลยเมียแม่
เออเหี้ยโง่เหี้ยอ่อนเนาะ
ตัวไหนวะบอส
ขวาหลัง market ระวังนะ ตรงกำแพงขาวอ่ะ
เธอสมมติถ้าเรามีภาพที่ได้ไหมคิดว่า
เฮ้ยหรอ
แม่ระเบิดยัดผมอยู่เลยว่ะ
กูขอฝั่งนี้กูสองคนวิ่งมาฝั่งนี้มาเดี๋ยววิ่งไปบ้านสองชั้นมาไอ้ตรงบ้านสองคนวิ่งมานี่มานี่ ตรงบ้านมานี่มานี่มานี่
ที่แม่งปั๊มระเบิดมาวะ
ครับผมมาแล้วครับ
เดี๋ยวเป็น spy ให้
ตรงไหนตรงไหน
วิ่ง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 เข้าไปบ้านของฉัน
ไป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 
ใส่กองที่ใส่กองที่
ตอนนี้มันอยู่ไหนตอนนี้มันอยู่ไหน
มันอยู่หลัง market สองสามตัวนะ
หลัง market ตรงโล่อะ
อืม
ช่วยยิงอยู่
ฝั่งนู้นเคลียร์ยัง
ยัง
มันยิง
กำแพง market กำแพง market
แตกแล้วหนึ่ง หลัง market อะ
โอเค
รู้อยู่กี่ตัวไม่รู้อยู่กี่ตัวนะ
หลัง market แตก
มาช่วยมา
เออ
หมดยังหมดยัง
แตกไป ไม่รู้ว่า
ยัง
ดูไม่แน่ใจ
หลัง market เลยดึงนะ
market อยู่หลัง market ตรงไหน
โอ้โหโดนแฮนด์เอ็กออนไฟยิงสูงไหนไม่รู้อ่ะวีเดขาวได้เลย
ดู
เวทธรรมดามันอยู่ตรงอู่
ฮะ
มันปีนตรงอู่อยู่เวทธรรมดา
เจอแล้วเจอแล้ว ตายตายไปแล้วตาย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 
แล้วก็กำแพงหลัง
มี
กำแพงหลัง
หลัง market สองหลัง market สองหลัง market สองดูอยู่
ตรงโลใช่ไหม
หลัง market สองแล้วก็มีหลังอู่
ดัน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 ทำไมเดินบ้านเน่าดิ มึงกดไปบ้านเน่าเดี๋ยวกูกดฝั่งนี้ให้
เลย
ไอ้หนึ่ง
หลังอูหลังอูตัวนึงหลังอูตัวนึง
ตาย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 หลังกูตาย เลยเลยสไลด์สไลด์สไลด์
หลังอูหลังอูหลังอูหนึ่งหลังอู
โอเคหลังกูเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังอูหลังอู
เลยสไลด์นะสไลด์เมื่อกี้สไลด์ยิงมาบ้านสลายอ่ะ
ตาย
หมดยังหมดยัง
เดี๋ยวผมลงไปแล้วถ้าจะแพ้แล้วหัวร้อนขนาดเอาวีเอสขาวลงเนี่ย
กูค้าง
หลุดแล้วมั้ง
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง
โอ้ยเหี้ยกูค้างอยู่บ้านของฉันกูตาย
น้อยผีตบตาย
ตบตายแล้ว
โปเลย
หมดแล้ว
น้องโป
หมดแล้วหมดแล้ว
กูค้างอ่ะโอ้ เฮ้ยใครว่าเก็บกอดสีแดงกูหน่อยดิกูขอกอดสีแดงตัวนึง
เก็บเกาะได้เหรอ
ไม่รู้ว่ะ
เออ
ไม่ได้นะ
เฮ้ยของลีเฮียบางไอ้ต้องจานเตรียมอะไร
เรียบร้อย
ถ่ายเรียบร้อย
เฮ้ยเวียดขาวเวียดขาว
ถ่ายอะไรฮะ
เฮ้ยดูด้วย
เฮ้ยถ่าย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วมึง
หาชื่อด้วยหาชื่อด้วย
มันบอกว่า ยัง
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ถ่ายชื่อถ่ายชื่อ
เออถ่ายชื่อ
สไลด์
เออวิ่งวิ่งวิ่ง